สวัสดีครับ กลับมาอยู่กันในโปเกมอน Arceus นะครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะ ขอพูดถึงเรื่องภาค Shining Pearl หน่อยนะฮะ ก่อนหน้านี้เคยเล่นภาคนั้นไปแล้วนะครับ ซึ่งมันจะมีอีเวนต์หนึ่งที่ผมสามารถปลดล็อกเจ้ามิวได้นะฮะ ด้วยการมี save file จากภาค Let's Go Pikachu ก่อนนะครับ ซึ่งผมก็ต้องไปซื้อมาอีกภาคหนึ่งเพื่อปลดล็อกตัวนี้ในภาค Shining Pearl นะฮะ ผมไปซื้อมาแล้ว มี save file แล้ว แล้วก็ปลดล็อกแล้วนะฮะ วันนี้ตัวเกมมีอัปเดตใหม่นะครับในภาค Shining Pearl นะฮะ ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดเราเล่นภาค Arceus เคลียร์จบแล้วนะฮะ แล้วก็มี save file เนี่ย เราสามารถไปปลดล็อก Arceus ในภาคนู้นได้นะฮะ แต่ว่าก็ต้องเคลียร์เกมในภาคนู้นก่อนเหมือนกันนะครับ มันเป็นการตลาดที่แยบยลมากเลยนะ คืออยากได้โปเกมอนตัวที่แบบเป็นตัวพิเศษอะไรอย่างเงี้ยต้องมีอีกภาคหนึ่งก่อน ซึ่ง Arceus ในภาคนี้ผมก็ยังไม่ได้เลยนะฮะ ใน Shining Pearl คือผมต้องไปเล่นไปเก็บโปเกมอนให้ครบทุกตัวก่อนถึงจะเคลียร์เกมได้ แล้วถึงจะได้ Arceus อีก โอ้ <laughs> มันซับซ้อนมาก แต่ว่าในภาคนี้นะฮะ มันมีอีกอีเวนต์หนึ่งซึ่งถ้าผมมีภาค Shining Pearl ผมสามารถปลดล็อกเจ้าตัวละครเจ้าโปเกมอนตัวนี้ได้นะฮะ จริงๆมันมี 2 ตัวนะครับ ตัวหนึ่งมาจากภาค Shining Pearl หรือว่า Brilliant Diamond นะฮะกับอีกตัวหนึ่งมาจากภาคSword and Shield อันใดก็ได้นะครับ มีอันใดอันหนึ่งก็ได้ ซึ่งผมไม่มีนะฮะ ยังไม่ได้ซื้อภาคนั้น ชื่อ quest ว่า The Dark Sum Nightmare นะครับ รับมาเลย จริงๆ ในภาค Sword and Shield ที่มี quest ในนี้เนี่ยจะได้เป็นตัวไชมินนะครับ ผมเห็นร่าง EVO แล้วน่ารักมาก อยากได้ คือต้องไปซื้อเกมนู้นก่อน <laughs> การตลาดดูเห็นไหม เขาท่านะ ตัวนี้มีชื่อว่า Darkrai นะครับ เคยเห็นอยู่ผมนึกว่าจับได้เลย ปรากฏว่าต้องมีภาคนี้ก่อน Shining Pearl นะฮะ มา เฮ้ย ตัวนี้สองตัวนี้มียัง อ๋อมีแล้วมีแล้ว เดี๋ยวค่อยมาจับทำ quest ก่อน อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะฮะ ขอ save ก่อน มา Darkrai มีร่าง EVO ไหม ไม่แน่ใจ บินไป อ๋อ มาตอนกลางคืนว่าแล้ว ต้องกลับไปนอนที่เต็นท์ก่อน จริงๆ Arceus ที่ไปปลดล็อกในภาค Shining Pearl เนี่ย น่าจะแบบให้เลยนะ คือเอาไว้ใช้ได้เลย เพราะไหนๆเราก็ซื้อเกมมาแล้วไง แล้วก็เคลียร์แล้วด้วย พอเข้า Shining Pearl ปุ๊บ ปลดล็อกมาเลย เอาไว้ใช้ มาแล้ว โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขวามือ ขวามือ เฮ้ย เฮ้ย ข้างหลัง <laughs> โอ้โหเฮ้ย หนักกว่าโปเกมอนธาตุผีอีก โอ้อยู่ข้างบน นี่มาอย่างเท่ เหมือนก้อนเมฆสีดำฮะ มีวงแหวนที่คอเป็นสีแดงเอาละเอาละ มาแล้วมาแล้วเราโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ ตัวลิง สู้ได้ไหม เอาหายตัว หายตัว ไม่ได้เหรอ สู้ได้นี่ไง โอเค เหลือ70ผมกลัวเจ้าลิงเราต่อยทีเดียววูบไปสิ ลองดูได้ไหม Close Combat ไป อ่ะฮะเหลือไว้หน่อยนะ เมื่อกี้เซฟไปตรงไหนนะ อีโวได้ไหม ไม่แน่ใจ เลเวล70แล้วอะ ไม่แน่ใจฮะมา โอ้โหเดี๋ยว อย่างนี้ไม่น่าจะปาได้มั้ง โอ้โห เฮ้ยเอาจับได้เหรอ อย่างนี้ก็ได้เหรอ เอาสิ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  เอาไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ว หายตัวเขาหายตัวอยู่นู่น เต็ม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  ได้ไหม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 ไม่ได้ <laughs> เอาเจ็ตบอลมาดีกว่า ไม่โดนครับไม่โดนครับ มาสิมาสิ โอ้โหโดนอะไรเนี่ย ได้ไหมได้ไหมได้ไหม ซ้ำไปเลยไม่ต้องรอ ได้ยังได้ยัง ยังเหรอ มีกี่ลูกมี9ลูก <laughs> ได้ยัง ยังอีก ไปด้านหลังดีกว่า ยังอีก ด้านหลังด้านหลัง เอาได้แล้ว โอเค ไม่ต้องสู้ มีคนมาแบบโดนเจ้า Darkrai ทำร้ายเยอะนะฮะ ก็เลยให้เรามาจับ ขอโปเกมอนผมคืนครับผมจับมาเมื่อกี้ ครับผมเจ้า Darkrai นี่ตัวนี้ผมก็จับมา เพียบเลย Darkrai มาแทน อัมบิออนไปก่อน มันเป็น Shiny Lock นะฮะไม่มีตัว Shiny นี่ สวัสดีนาย อ๋อตาเดียวเหรอ อ๋อตาเดียว โอ้โหดุจังดุจัง ใจเย็นสิ เราจับนายมาแล้ว นายต้องมาอยู่กับเรา เดี๋ยวเลี้ยงดูเอง อีโวได้ไหมเนี่ย อ๋อ Darkrai อีโวไม่ได้ครับ ไม่มีร่างอีโว โอเค กลับมา ลองไปสู้ดู ขอสู้ตอนเช้าแล้วกัน มาสิ มาเลย มาเลย เออฮะ กำลังหาคู่ต่อสู้พอดี Darkrai เลเวล70มีท่าผีหลอกใช่ไหมอันนี้ ผีหลอกไป นั่นแหละ นั่นแหละ ผีหลอก เออ โอ้ ใช้ได้ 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 ผมปิดตามองไม่เห็น ท่าอื่นก็เหมือนคนอื่นนะฮะ Psychic Dark Pulse มี Dark Void ที่ไม่เหมือน Dark Void เป็นยังไง เป็นลูกแก้ว หลับหลับ แล้วก็อันนี้ลดด้วย เกาะลดนะฮะ โอเค อย่างนั้นปิดด้วย ท่านี้ จัดการไป เก่งมาก เก่งมาก โอเค นี่คือ Darkrai นะครับ ส่วน Arceus นะฮะ เดี๋ยวหาเวลาว่างมาเก็บโปเกมอนต่อ ค่อยๆเก็บไปแล้วกัน ไม่รีบ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ